เพลงแรกที่สร้างชื่อให้กับวง
เดี๋ยวคนเครียดเครียดเครียดมาก
เครียด โอ้เครียดต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าคำถามทุกคำถามมันค่อนข้างซีเรียสนะครับ
ครับครับโอเคครับ
คำถามนี้นะครับเพลงแรก ที่สร้างชื่อให้กับวง Lomosonic เนี่ย
ครับ
อย่างที่รู้ๆกันเลยก็คือเพลงขอ ทีนี้อยากรู้อะครับว่า เพลงขอเนี่ย ขอไข่หรือขอขวด
โอ้คำถามค่อนข้าง sensitive มากเลยครับเพราะว่า จริงๆไม่เคย บอกใครมาก่อนว่า
อืม
ขอไข่หรือขอขวดเกิดถูกแล้วครับ
อืม อืม
จริงๆแล้วเพลงขอเนี่ยคือ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอครับ
โห ก็เป็นคำตอบที่ไม่ใช่ทั้งขอไข่และขอขวดนะครับซึ่งเอาจริงๆก็คือผิดคาดมากๆนะครับ
ครับ
หลายคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะครับว่าเฮ้ยไม่ขอไข่ก็ขอขวดแต่ได้ฟังคำตอบแล้ววันนี้นะครับก็คือไม่ใช่นะครับ โอเคครับคำถามต่อไปนะครับเป็นเรื่องเพลงเหมือนกันนะครับ
ครับ
ผลงานเพลงนะครับและ MV ที่ปล่อยมาล่าสุดนะครับที่โด่งดังมากเลยคือเพลง ส่งเธอได้เท่านี้
อ๋อครับ
นะครับ ทีนี้ป๋าอยากรู้อีกแล้วครับว่าส่งเธอได้เท่านี้ ค่าส่งเท่าไหร่ครับ
อืม มันขึ้นอยู่กับระยะทางครับ
อือฮึ
แต่ที่จะถามบ่อยๆเวลา ไปส่งก็คือ น้องเคยมาเท่าไหร่ครับ
โห
มันก็ต้องหยั่งเชิงกันก่อนว่าแบบ
ก็ต้อง
จริงมันจิตวิทยานะเรื่องนี้มัน
ใช่คือเขาถามเรามาอย่างเชิงเราเราก็อย่างเชิงกลับเลย
ใช่ ใช่
น้องเคยมาเท่าไหร่
มัน อืม
เราก็ตอบไปเลยอ่ะแล้วพี่เคยมาเท่าไหร่ล่ะ
ใช่ครับ
เราก็ดูว่า อย่างเชิงกันดูว่าเฮ้ยเขาก็ จะบอกราคามา
ใช่ครับ
นะครับแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับมันค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วก็นี่คือแบบ
อือฮึ
ผม พูดแล้วแบบ น้ำตามันจะไหลครับ
เข้าใจเลยครับเพราะว่า เป็นเรื่องที่ เจอกันบ่อยแต่ไม่กล้าพูดนะครับ
แย่มากแย่แย่มากครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนคำถามเลยแล้วกันนะครับ
ครับครับ
คำถามนี้ไม่ถามก็ได้ ถามก็ได้ ผมถามคุณได้คุณถามผมไม่ได้ ก่อนคุณจะเล่นคอนเสิร์ต คุณจะเลือกอะไรระหว่าง เซตเครื่องดนตรี กับเซตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อซีหม่อสองห่อใส่ไข่
ทุกอย่างใน ความคิดหรือว่าวิธีการทำงานเนี่ยผมใช้แรงบันดาลใจ
อือฮึ อือฮึ
หลักๆคือแรงจูงใจความทะเยอทะยานหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มัน เป็นความลับอันนี้จริงๆจริงๆไม่เคยบอกใคร
อือฮึ
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ตอบคำถามที่ไหนเหมือนกันเพราะว่า เราต้อง เซตหย่อ สูตรต่อสูตรพอ สี่หมอสองห่อใส่ไข่อยู่แล้วครับ
อือฮึ
ขึ้นไปบนเวทีคือแบบเจอแววตา
อือฮึ
แฟนเพลงขนาดนั้นอ่ะคือแบบ
ครับ
มันเป็นความลับอะครับเวลาที่
อือฮึ
จะมีแบบแต่คนที่ในทีมเท่านั้นที่จะรู้แบบ อย่างแบบน้องตากล้องหรือว่า
อืม
ผู้จัดการคือ
อืม
ผมจะใช้เวลารวบรวมสมาธิค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
คือมันสำคัญมากในการที่เราจะ รวบรวมสมาธิ
อือฮึ
ความตั้งใจทั้งหมดขึ้นไป อยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อ
อือฮึ
แฟนเพลงทุกคน
อืม
เหมือนหลายคนยังไม่รู้ผมจะพูดกับเครื่องดนตรีเลยนะว่าเซตหย่อสูตรต่อสูตรพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่
เอาเหรอครับ อืมคือบอกกับเครื่องดนตรี
บอกว่าวันนี้ฉันจะเล่นแก่แบบฉันจะเล่นแก่แน่ๆ
อืม
แล้วคือแบบ มันน่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆถ้าวันนั้นแฟนเพลงแบบ นับหมื่นคนอะตะโกนกลับมาพร้อมกันอะ
อืม อืมตะโกนกลับมาว่าอะไรครับ
เซตหย่อสูตรต่อสูตรพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่ครับ
โอ้โห ก็
ทุกคนจะเลือนเหมือนตะโกนแบบนั้นพร้อมกันนะพี่ลองเซตหย่อต่อสูตรพอสี่พอโอ้โห คือมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับในการที่
อือฮึ
เราขึ้นไปโชว์แล้วก็ได้สิ่งนั้นกลับมา
อือฮึ
ก็หวังว่ามันจะเป็นการส่งต่อ บรรยากาศดีๆแรงบันดาลใจดีๆถ้าคนดู เรือนหมื่นนะครับ
อืม
โหใน stadium หรือว่าในเทศกาลดนตรีต่างๆเขาตอบกลับมาว่าเซตหย่อสูตรต่อสูตรพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่แล้วแบบทุกคนน่ะ ตะโกนเป็นเสียงเดียวกันน่ะใช่
เสียงเป็นหมื่นเป็นแสนคนพูดแบบนั้นมาใช่ไหมครับ
ใช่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 มันแปลว่าเราจ้องจะเล่นคุณอยู่อะ
คือก็ต้องบอกว่า พอเทปนี้ออนเข้าไป ถ้าแฟนเพลงที่จะไปดูโลโมก็คือต้องซ้อมคำนี้ไว้เลย หรือว่าในแบบแฟนคลับของโลโม
ตอนนี้ในใจก่อนก็ได้เพราะว่าเพื่อนอาจจะตกใจ
อืม อืม
ใช่ แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้น <laughs>
ก็เป็นความฝันเรา
ใช่ใช่มันดีมากๆมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ ต่อยอดไม่ว่าจะแบบเราไปเล่น
ใช่
ทัวร์ แบบกับคนต่างประเทศอะครับที่มีคนแบบ
อืมอืม
ตะโกนกลับมาอย่างเงี้ยด้วยภาษาเดียวกัน
อืม ก็แน่นอนครับมันเป็นความฝันเพราะว่า ประโยคนั้นน่ะมันความหมายเป็นความหมายค่อนข้าง ดี นะครับ ยิ่งตรงคำว่าสูตรพอกับซีหมอนี่
โดน มันเข้าไปแล้วมันแบบเป็นการตกตะกอนแล้วมัน คือเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้แฟนเพลงเราไปเจออะไรบ้าง
แล้วมันยิ่งพิเศษมากเข้าไปอีกตรงคำว่าใส่ไข่ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเวลาเราไป
มันพิเศษมันพิเศษ
สั่ง ใช่เวลาไปสั่งอาหารถ้ามีใส่ไข่ปุ๊บมันก็พิเศษมากขึ้นนะครับ ประโยคนี้ก็คือคำว่าอะไรนะครับ
เซตหย่อ สูตรต่อสูตรพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่ครับ
โอเคครับ